ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึงห้าเท่า นั่นก็คือฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ยอดนิยมของคนรักสุขภาพ มีทั้งรสหวานกรอบ รสอร่อย แถมยังหาซื้อได้ง่าย ราคาไม่แพง นอกจากนี้ฝรั่งยังถือเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงประโยชน์ของฝรั่งและก็สรรพคุณ ฝรั่งเป็นผลไม้หน้าฝน แต่หาซื้อได้ง่ายทุกฤดูกาล ฝรั่งมีดีมากกว่าที่ใครหลายคนรู้ ที่สำคัญแคลอรี่ต่ำ น้ำตาลน้อย เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักอีกด้วย พูดมาขนาดนี้อย่ารอช้ากันเลย ตามมาดูประโยชน์ของฝรั่งกันดีกว่า ประโยชน์ของฝรั่งข้อแรก แก้ท้องผูก ผลของฝรั่งมีสารที่มีชื่อว่าแพคติน อยู่ในปริมาณมาก ซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ และมีคุณสมบัติคล้ายเจล เมื่อเข้าไปในลำไส้จะช่วยจับกับอาหารที่ถูกย่อย และทำให้อุจจาระมีน้ำหนัก และก็อ่อนนุ่ม ง่ายต่อการขับถ่าย ดีต่อคนที่มีอาการท้องผูก และมักจะมีอุจจาระแข็ง ซึ่งทำให้ยากต่อการขับถ่าย คนที่ขับถ่ายยากทานเลยนะครับ ฝรั่ง สอง แก้อาการท้องร่วง ไฟเบอร์ในฝรั่งช่วยแก้อาการท้องผูกได้ ส่วนเปลือกของฝรั่งมีสารแทนนินอยู่มาก ไอสารชนิดนี้นะครับ มีสรรพคุณช่วยยับยั้งการลุกลามของเชื้อโรค ช่วยลดอาการอักเสบของลำไส้ได้เป็นอย่างดี แถมยังบรรเทาอาการท้องร่วงได้ แต่หากได้รับสารแทนนินในปริมาณที่มากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ท้องผูกได้เหมือนกัน ดังนั้นกินฝรั่งควรกินในปริมาณที่พอเหมาะถึงจะดีที่สุดนะครับ สาม เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ฝรั่งลูกย่อมๆ น้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม จะมีวิตามินซีราว หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเลยทีเดียว ฝรั่งจึงจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก แม้จะไม่ใช่ผลไม้รสเปรี้ยว หรือว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็ตาม โดยส่วนที่มีวิตามินซีสูงมากจะอยู่บริเวณเปลือกของฝรั่ง ดังนั้นการกินฝรั่งทั้งเปลือกก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์และก็ได้รับวิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันได้ แถมรอรับประโยชน์อื่นๆของวิตามินซีตามไปด้วยเลยครับ สี่ ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ ช่วยลดสารพิษในร่างกาย นอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้ว ฝรั่งยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน และก็ฟลาโวนอยด์ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติ ลดสารพิษในร่างกาย พร้อมทั้งป้องกันไม่ให้ไขมันไปจับผนังหลอดเลือดด้วย ห้า ลดความเสี่ยงของโรคลำไส้อักเสบ สารไฟเบอร์และก็แพคตินในฝรั่งมีบทบาทสำคัญในกระบวนการขับถ่ายเป็นอย่างมาก และเมื่อระบบขับถ่ายดี โรคลำไส้ ลำไส้อักเสบ หรือว่าโรคติดเชื้อจะลดลง และก็ห่างไกลโรคร้ายได้อีกหลายโรคเลยทีเดียว หก ช่วยดับกลิ่นปากก็ได้นะครับทุกคน ฝรั่งมีสรรพคุณช่วยดับกลิ่นอาหารในปากได้ โดยสามารถกินฝรั่งล้างปากหลังจากมื้ออาหารได้เลย นอกจากนี้รสชาติหวานสดชื่นของฝรั่งยังช่วยลดความอยากของการกินของหวานหลังอาหารอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆ เรื่องฝรั่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ใครชอบกินฝรั่งหรือว่ารับประทานแล้วมีรสชาติเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ